มา พี่น้องเอ้ย มื้อนี้พาทางลูกสาวมาแวะหาน้องบิวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อ สบายดี
เออสบายด
และสีวัสดีตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีนั่งบ่มีหมู่
โอ้ สอรี่
หาเงินไปลำนา
ไปดำนาบ่
อืม
รอ ไปใช้บ่ได้นอนบ่ละบ่นะ
อาจจะแม่นอาจจะอยู่เจนะ
เจ้า
อายอยู่เจนะ
นอนนอนนอน พี่น้องเนาะ ฮึบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสมอยสมีแท้
ตู้นอนบ่ตู้ดินข้างนอนบ่ ถอย
มีคนอยู่เฮือนอยู่บ่ พาลูกสาวมาแวะหาน้องบิวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้มาหาเพิ่น
เบิ่งเบิ่งแม่เปิดเบิ่งเอื้อยเลย
หลายมื้อหลายเว้นแหละ
ไป
อยู่อยู่บ่บุ
ให้เอิ้นอยู่ เอ้ย
ฮะ ไส
บิวคนอยู่ที่มีคนอยู่เรือนอยู่บ่ ฮะ
ไปใช้บ่ได้
ไปไสเบิด
เอาหั่นเด้อ
มา
เอาแตะข่าวไปดิ เอาแตะข่าวหุงมา
มาพ่อของกินเลยบาด ที่เจ้า พี่น้องเอ้ยเนาะฮ้อนเด้ๆนี่ แม่ตู้ เฮ็ดแนวกินมากินเที่ยงพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะปลาทู แกงเห็ด <laughs> ผัด
อ้าวปัดอีกบ่
เห็ด คือช่างเห็ดแท้
กินกับข้าวหุงวะ
น้ำมันเด้เนาะ
ที่มีเสียงเอไหม
นี่
มา
นั่งบิวไปแล้วนั่งบิวกัน เที่ยวเขาเที่ยว
พี่บิวไปใช้น่ะ
ไปเที่ยวเลย
เตรียมของ
ทางใดเด้เนาะ
จ้ะ
เตรียมของเต็ก
แม่อ้วนเราคือไปสร้างห้องไปตู้แท้เราบ่ปากไปเซย
ขาหักไปแล้วเรียบร้อย ใช่แล้ว กินข้าวบ่
เย็นบ่สิ
กินข้าวบ่
ฮอดบ่
ได้แล้ว กินข้าวบ่ลูก ที่ต่อสมอยสมี น้องบิวก็ออกข้างนอกบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งได้เลยอันหันเออ
ได้ลูก
ประตูไปใช้ประตูน่ะ
เมื่อดี
เอาไปใส่
สาวผู้
เอา
สาวผู้ตายมาตนา
เอา
อยู่หน้าปะเกที่ไรดิอยู่นะ
จังว่าแท้
ที่เพิ่นเอามาเฮือน
เออ
ตายตั้งแต่มือ กินข้าว ได้2-3 มื้อแล้วติ
เป็นยังตายนะ
บ่ฮู้
บ่อยาก
กินแล้ว กินมาใบเก๋อ
กินแล้วนะ
เบิ่ง
นี่ก็หุงนี่
สิเลย เอาสบายดีเด้อเอา
ไปดี
ข้าวเที่ยงบ่
แม่น
อืม อืม
นี่บอกเขานี่มาเอามาจะกินจ้ะ นี่ก็ผัดเผ็ดใส่กับชิ้นหมูนี่
จ้ะ เด้อ
มันเป็นเครื่องเลย
มันบ่กินหลายเด้มัน บ่ได้ดีไปเลยเด้ ขนาดคนเป็นโรคมะเร็งเพิ่นยังห้ามเลยเรื่องมัน
กินไหมนาง กินข้าวบ่ลูก เห็นปะ
เบิ่ง <laughs> เบิ่งได้อ่านแท้
ลูกก็สิไปนพ่อบ่
ไป จะออกฤทธิ์
เออ
หลายมื้อแล้วบ่ได้พาเพิ่นไป
เออเจ้าก็จะไปขี่รถดินบ่ลูก บ่ บ่ ฮะ
พอฮอดอีหลีพี่น้องเอ้ย
เอาฝนเลย
ก็แตกภาคๆนี่
ฝนตกหนามันฮ้อนเลย
เดี๋ยวเกลือแล้ว เอาไปจับ กินไหม
อย่าบ่ลูกเอาบ่
กินไหมลูก
เอาหยังเอาหยัง
กินเฮ็ดได้บ่ได้เผ็ดตัวนี้
กินบ่ปลา
กินปลาก็ได้นี่ป้อนกับข้าวดู
ป้อนเพิ่นกินใบเกลือมา
กินเนาะ
กินแล้วพอป่ะ
เปื้อนซื่อๆให้กินไหม
เกลือหมูกินกินได้ประมาณ
เบิ่ง
อยากซื้อปลาอยู่กินอะไร
อันนี้ใช่ลูกเอาบ่ของเล่นนะบ่
เอาขนมไปลูกไปขนมไป ขนมไป ขนมกินเยอะด้วย เออ
มากะมั่มเดี๋ยวจะไปใช้
ยิ้ม
เออนิ้วใช่กันละ
ยิ้มใช่
เออละ
อยากบ่ลูก อยากปะ อยากปะ
หัวคักเนี่ยอยู่ขาวหน่อย
บืนกับ11 เดือนแล้วเด้อนี่ฮะน่ะเจ้าใด เอ้ยแม่นบ่มื้อเนาะ มื้อนี้22
เออ ที่จะเอ็ดวันเกิด
24
สี่
24เดือนหน้าก็เป่าเค้ก
สี่
เป่าเป็นอยู่บ่อยู่ฮอดปีแล้วเด้อนี่ แน่ๆๆล่ม
แม่ปลาให้นะนางฮะ
นานนั่นนั่นนั่นเห็นบ่
เดี๋ยวเปิ้ลน้องบิวกัน
มาหาเอ้ยบิวกับบ่เห็นเอ้ยบิว
อยู่โดนมาไป
เอาเพิ่นเรื่องไปเพิ่นปวดที่จัง
โดนมาเครื่อง
<laughs> มาหมด หมดหมดนี่ลุ่มนี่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  ดินเด้ลงเด้อมันตึกหยังน่ะ
หมดค่ะ
มันยังดินแน่
ใช่ลูกใช่ใช่ เฮ็ดได้เลยเฮ็ดได้เลย เฮ็ดได้เลย ไปเลย ป้าฮ้อนเลย ต่อ
อยู่เกี่ยวหยังก็ เกี่ยวหยังข้าวบ่ กินข้าวบ่
น่าเชื่องามตัว
มันมีหยัง ฮะ
จับขึ้นมาคืออยู่ดีแท้ตัว คืออยู่นี่ก็เสืออยู่ดีตัวนี้ค่ะป้าพวกอันขึ้นมาเมื่อนั้นเด้เนาะผู้ละตัว นางพิงตัวหนึ่งนางบิวตัวหนึ่งอยู่ดีตัวหนึ่ง
เสืองามบ่ลูกเสืองามบ่ ฮะ เบิ่งหมา
มาเกี่ยงกับหมา ไอ้บีบี
อืม
แน่ มันยังลูก มันยัง เจะไปดินเอ้ยบีบ่ ฮะ อันยิ้มให้แม่มึงได้ยิ้มดูยิ้มดู ยิ้มอยู่ด้วยยิ้มดู ยิ้ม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  ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มดู
อย่าหวานเด้อ อย่าหวานให้ตู้เบิ่งดู
ยิ้ม
ก็อยากเฮ็ด
ยิ้มยิ้มยิ้ม เบิ่งคือเพิ่นบ่เคยเห็นว่า
อืม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เอาบ่ข้าวเอาบ่ อีกบ่
สักจัก
อันนู้น
เอ้าจะมา
อันนี้นี่นี่นี่
บ่บ่ได้
ลุงไม่ไปน้ำบ่เด้อเด้อเด้อ
เดี๋ยวแล้วเราลงเฮิมแล้วแล้ว
อืม
บริเบิด50 ล้าน
มันเป็นหยังมันก็แก่ฮะ
ยากหลายอย่างเป็นอันนั้นเป็นอันนี้เบิด <laughs> รถลุงเฮิมพี่น้องเอ้ย ไปพาเราไปเอาวานแรงวานนี่ เบิด
แม่
50 ล้านพอดี เอาเงินใน50 ล้านทอนมา200,000บ่ได้ทอนครับ ให้ค่าสร้างเพิ่น
ทำ
เป็นทิปเพิ่น ให้น้ำใจเพิ่นนั่นแหละเพิ่นคุ้มให้เท่าใดมื้อ
บ่ตามยังบ่ดีนะ
บ่ได้ตามหยัง
เออ
บ่ได้ตามหยังแต่เฮาเล่นคู่มือนี่แหล้ว ฮอดมือมันสิเสียมันก็เสีย
บ่ค่อยเช็ครถบ่
แต่ว่ามันเป็นตอนเราตำงัวตอนนั้นก็บ่จักสะเทือนมาเลยบ่ได้ได
บ่ตามยังก็เนาะหลายละ
มีแนวเปลี่ยนเด้ มันแรงคู่มือว่ะ โดดคุมโดดหยังเรื่อยก็เอาแล้วยากช้า <laughs> ตกได้เฮ้ย ตกได้เฮ้ย อืม อืม <laughs>
เอาไปมันพอโอ้ยตัวอีพอแล้วจักเป็นหยังเนาะ จับลูกอะ
<laughs> จับอยู่
น่าจับอยู่
<laughs> ตกลงไปหันซักละแง่งคักเดียว <laughs> อายุลิ
ที่หมักแตงทอดนะเจ๊มา
คลอยอีกแล้วเจ้า
มันยัง
ว้าต่อ
นี่ตีน้อย
หนูไม่กินมันนะคะ
มัดกันมัดอยู่ตีน้อยแล้วนี่ มันแนมเลยแนมยาไป
เนมยาเลยเนมตู้เลย ต่อ ปลาทูแซ่บอยู่บ่ปลาทูกันเนาะ
แซ่บอยู่
ไม่ได้กินแต่หึงเลย
มันออกมันนัวๆเนาะ
<laughs> แต่ยังน้อยหุบะ
มันก็บ่ได้คาวกินลงไปมันก็สีคือซี้นไก่เลย
นี่
ถ้าเลียวเบิด
ข้าวอยู่ติ ก็เดี๋ยวเบิดบะมีมุกอีก
ถ้าเลียวเบิด
พอแล้วดีกินข้าวเลยแค่
จ้า
นี่นะนี่ลงมา
ลดหุ่น
นี่นั่งบีเจ้าชื่อกับโบกินเนี่ย
ลดหุ่น
นี่ กินแล้ว
กินแล้ว มักคือไปสั่งนี่แหละนั่นน่ะแต่ว่า
เคยกินขนมเกาะ
มากแล้ว
เหงือกโค้งเอ้ย เหงือกสิโพงเนาะ
มันกัดดิ กัดเหงือก
ใช่ปะ ใช่ปะ
<laughs>
ใช่ปะ ปากมันหน่อยก็ป้อนให้ไป
เพิ่นว่าให้คลำมันบ่แม่นบ่
มันก็ลั่นเรื่องจ้ะ
ฮะ นั่นแหละมันคักเนาะ
มันบ่ได้แล้วบ่
กินข้าวกับเจ้าเนาะ
<laughs> เขาเจ้าก็บ่ใส่น้ำให้ ได้ใส่น้ำเอา
ผัดใส่น้ำ
ผัดใส่น้ำเอา บ่แซ่บอีกติ
แซ่บคือเก่าแหละ
แล้ว
ผัดใส่น้ำเลย
บ่มันก็
เออ
บ่แซ่บคือน้ำมัน
เอาหนึ่งแล้วเอามาใส่มาผัดใส่น้ำพอดีอ้อๆน้ำมันแหละ ใส่เครื่องปรุงเครื่องหยังแซ่บ
มันก็นัวกลัวอยู่กลัวแกงนู้นติ
นัวแล้วเราเคยผัดอยู่อะ
<laughs> แต่ก็บ่คือน้ำมันแหละ
มันก็อย่างนึงก็ผัดใส่น้ำก็แซ่บอยู่
งานมันคนนั้นงานมันคนนั้น ตายมั้ง
เนี่ยเหือ
โอ้
เต็มหัวไปเลย
ขนาดเปิดแอร์แท้ก็ยัง
เธอน่าไปเอ๋ไปลูกไป
หัวยังเปียกว่าแต่ละมื้อ
ง่ายแล้ว
ย่อย
พอกระเทือน
น้อย แล้วเปิดแอร์เปิดพัดลมยังบ่ถือกะเปียกเลยหัวมัน
แต่ยังบิวนอนนั่นมาตู้พูน แต่ก็นอนนั่นแม่มันไอเด้ คืนนี้ สินอนในประตูดอกพนะพอเตียงสิมาเนี่ยพอเตียงที่ไร ถ้าไปมาตู้มอนแอร์ติ มอนใช่ ข้าวเก่าแล้วมันบ่เย็นไปแล้ว ฮ้อนแท้มันจึงบ่ไอปานใดว่ะ มันเย็นเนี่ยมันไอว่ะ ไออยู่แล้วนั่นจ้ะไปเช้ายามากก็กินยากันยังบ่เช้า ไอเครื่อง บัดบ่ไอก็ทำหม้ออยู่บัดไอต้องหักแต่ง
เป็นบดแล้ว
อืม
ตัดรถสตาร์ทล่างไว้ก่อนบ่ไหวละ ระเบิดแล้ว แดดเกินพี่น้องเอ้ย เอา
ต้องมีป่วยไปเกลือนี่
โอ้ยไปลิงพุ่นซะเนาะ จะไปหาลิงพุ่นซะฟังว่า
จักพอจะพาไปหาฉันเนี่ยก่อนนี่นะ
จ้า
จะไปบ่ได้เบิ่งซ้ำเพื่อพ่อพาไปฮอดน้ำค่ำเพื่อนาขาตัวว่าปลานอนเดี๋ยวไปเกลือปลาเดี๋ยวไปเกลือลิง
มากมากแล้วสิไปมักไปทำเสีย แต่ก็ไอติ๊ก พามักพาไป
ปลานอนเดี๋ยวตู้ไปบ่เห็นปลาพอถ่ายคลิปเราไปเริ่มค่ำนะ
ป่านอน
น้ำบุญนางงอแล้วเพิ่น
ป่าก็นอนเป็นเนาะ
อันเนี้ย อันนี้นี่นี่นี่ มันเบิดแต่นะ
ตอนนี้ผ้าดังคือ มันไปแล้วผลจะห้ามไม่ได้เบิ่งลิงทำดอกว่ะ
อืม
เอ้ยได้ลูกไปแข่งแดดบ่ เอ้ยแข่งแดดบ่ดม มาหันอยู่นี่มึงดูหานี่เสือมันนะมาหันนะเอาขาวมาเลย
เลย มีงุนเงินล่ะ
เสื้อไหมบ่
มาแล้ว
หืม <laughs> เสืองาม ว้า เบิ่งแม่เบิ่ง
ภาษาแล้วเห็นเสือมาอันนี้มันเป็นของนางบิวแล้วคือว่า นุ่นนี่แม่เนี่ยแม่นุ่นนี่นะของนุ่นนี่เลย
งามโลดอันนี้นะ
ของน้องพิงกาคือเลย อันป้าต่อมาเมื่อนั้นเลยป้าตอมเต็มคน
ไก่บ่ ไก่เบิ่งบ่
ยังอยู่จะ
ฮ้อนแล้ววะ แก่แล้วก่อนตัวน่ะ
เว้าใส่สองโถ
เนาะ
มาถามมันบ่
ดึงออกเลย
มือปะ
ซักก่อนบ่
สบลองมือ
สุบลงเบิ่งซื้อ
<laughs>
แย้มแย้มโอ้ยขนมต้มกระดูกอันเนี้ย
จ้าจ้า
จ้า เปิดเบิ่งอ่ะนั่งลงอ่ะ
จ้า
ไหน
หงายหลังเด้อ
หนักกว่าแล้วติบ่พอเห็นแน่ นั่นดอกนั่นอยู่ ว้าว
<laughs>
โตหน้าโหด
เฮ้ย เฮ้ยใจเอ
เอาน้ำแม่เบิดกระโต
อ่า <laughs> เออ
แม่เป็นคนดีนะนะ
ใจเอ
น้ำพอไม่หุ่นรู้จัก
จะ เอ้ยยังมาบ่ลูกป้าหัวเปียกบ่แหละนี่
เอาออกจากก้อนน้ำคอน่ะปักคอน่ะ เจ้า
มาเบิ่งกันเบิ่งกันเบิ่งกัน
อ๋องามแท้เฮ้ยนี่
กระทะแล้วเถอะ
เบิ่งหายืนเบิ่งอยู่ลูก
ยืนดูยืนดูลูกยืนอยู่
ทูแน่ใช่กาให้ปากกระทะ
ยืนดูลูกยืนดู
จะอมเกิบเอ๊ะ เอาขนมเนี่ยอันนี้ อ่ะยืนงามๆยืนงามๆ
บ้างามปานหยัง
ทางเอ้
บ่ลูกหันมาพี่รถดิเอ้ย ดิเอ้ย เอ
เดี๋ยวพ่อได้ป่ะเดี๋ยวพ่อ
้ยจะมันงามอันนี้บ่
ย่างไอ้ไปนี่ก็ตีจักแจ้จักแจ้จักแจ้หนึ่งเสือกระโปรงนะบ่ ย่างไว้ก็ลูกเอา
จ้าจ้า
น่าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
จ้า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 
เนี่ย จ้าจ้า
จ้าจ้าจ้า
เนี่ย
นี่ขนมเฮียนะ เป็นมาแล้ว
นั่งลูก
เอื้อยผู้เพิ่นไปแจกเครื่องนั่นบ่
บ่
บ่
คนละ
แม่
ผู้
คนบ่
คุณมา เอากาแฟมาป้าเฮ้ย
ไผเด้
หัวมาพ่อตอนนั้นบ่
มาก็ป้าจอยแล้ววะ
ออกมาไม่ฮักบาบุญบ่
เออคือสิผู้นั้น
แม่นบ่ใช่ไม่หัก
บ่ว่าบ่ลี
บ่แม่นนะว่า
บ่บุญบ่บ่แม่นนะวะไม่หักบ่บุญต่างหากนะวะ
อันที่
เอามาเลยนะ
บ่ลีก็บ่จักใช่ไหมผู้ใด <laughs>
บ่แม่นบ่จะพวกเอากาแฟมาน่ะดิ แม่ก็บ่เห็นเนาะมาไปแต่มาแต่ตลาดเลยเห็นเสื้อ เออแม่ฮักว่าบุญบ่ให้น่ะ
แม่นอยู่บ่รู้จักนำได้ตัวนี้ <laughs> อืม อ
เออลูกเอื
ม
อ
ใช่ใช่ใช่
อืม จุจ้าเพิ่นดูลูกจุจ้าเพิ่นดู เออจุจ้าเพิ่นดูเพิ่นเอาเสื้อให้งามๆให้น่ะเออพอดีเป๊ะเลยอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
จ้าลูก มาสิจ้าอยู่ดีไม่แห้งเด้
อ่า ให้ร่ำให้รวย
อ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ <laughs>
ว้าว ทางเด้
เออ ให้เจริญรุ่งเรืองให้การงานราบรื่น งามพี่น้องมาแต่เมืองนอกพุ่นบ่จ๊ะเนาะ
ไปตู้ไป
อืม อืมๆๆ บ่มีตัวมัดบ่
หึ
อ่า
เอาเสือกล้ามมันมาอยู่ด้วยเสือเสือกล้ามใช่
<laughs> งาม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 ให้โชคให้มาน บ่ให้มีหยังขัดข้องพี่น้องเอ้ยเนาะขอบใจหลายๆ ฝากเสื้อมาให้หลาน ใส่เนาะ งามพอดีเป๊ะเลยนี่ ใหญ่จักหน่อยก็ยังใส่ได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อ่ะ บ่จักฮอดชื่อฮอดเสียงเพิ่นเพิ่นบ่ลีก็ได้
จ้ะ
<laughs> เออ
ป้าได้อยู่แล้วตู้อยู่แล้ว
บ่
เออ
อืม ไปสบายตู้ไป กันมาทานมื้อแลงจะแวะมาแวะใหม่ไปฮ้อนจำไป
ไม่อุ้มนะมา
เพื่อแตะเพื่อแตนหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ตู้ได้บาทนึงมา
อืม
อุ้มไหมลูก
บ่อยากไป
ไปอุ้มน้ำไหมลูก
มีอนมมีอนมเนี่ยคือนมอ่ะ
ให้เจ้าถือหนุ่มกัน
นมบ่ ยาคือนมนมไหม
เอามา
ไม่ได้นมไหม
เอาลูก เอา
อยากเอาอยู่ขนมกัน นมเนี่ยน่ะบอกไปเพื่อนกันที่น่ะ ย่านรถนะ
โอ้
อ่ารถอุ้มรถทางหลังอุ้มรถได้อยู่ดอก
ยทางหัวนอน หัวนอนเหรอ
อุ้มรถ
อนมไปลูกละอนมผู้นุ่มผู้บ้าผู้นุ่มผู้บ้าอนมลาไปลูกบ้านมบ้านมบ้าบ้าบ้านมนมนมนี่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 
<laughs>
เออ เจ้านี่เนาะ
เออ
เปิดเองนะ มันมีคนอยู่ถามหมอถ้าตะกี้เปิด
เขาบ่อยากให้อุ้ม อืม
หมดเลยสายฟ้า
พี่ อีหมูน้อยมันก็แงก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 อยู่ <laughs> มันแม่พันกวักเลยนี่
นะ
บ่
<laughs> <laughs> กะเล่นี่ อีหมูน้อยแล้วนางกวักแล้ว แวก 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 กวักนางบิว <laughs> นางกวักเพิ่นเนาะ ไป โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวลีมาหายูริ พายูริมาหาเอื้อยบิว มาหาย่าเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายทำคลิปให้พี่น้องเบิ่ง คลิปหลานยูริพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าลุงที่ติดตามตั้งแต่อยู่ในท้องจนแรกเกิดพี่น้องเอ้ย ก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ เป็นระยะระยะเนาะ ตอนนี้หลานยูริเพิ่นก็โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังที่จะว่าอันนั้นแหละ ปกติแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่สิครบรอบ 1 ปีแล้ว ภายในเดือนหน้านี้พี่น้องเอ้ย โอเค อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุผู้สุคน บ่าวลีขอโตเดินทางก่อน สิพาน้องเพิ่น สิพาหลานน้องยูริออกไปกับแม่เพิ่นออกไปข้างนอกก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อเดี๋ยวบ่าวลีก็สิได้ขึ้นเหนืออีกแล้วพี่น้องเอ้ย เดินทางขึ้นไปเก็บการเก็บงานอยู่พุ้น ไปเอาฮากไม้ฮากยาเนาะ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุผู้สุคน ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายเจ้า